เอาเลยครับผมมาพูดถึง เรื่องดวงกันนะครับผมในความรู้ทางด้านการเงินนะครับผมถามว่าเฮ้ยเกี่ยวอะไรกันวะเฮ้ยเกี่ยวอะไรกันเลย สิ่งหนึ่งนะครับผมที่ทำให้มนุษย์เรานะครับผมหรือคนไทยของเรานะมีชีวิตอยู่ได้นะครับผมในทุกๆเดือนนะมันมาจากดวงเนี่ยแหละครับผม ไปวันที่1วันที่16ของทุกเดือนนะต้องซื้อหวยไม่งั้นอยู่รอดไม่ได้นะครับผม มันเหมือนกับสิ่งเยียวยาจิตใจอะเอาง่ายๆนะครับผมหลายๆคนนะอย่างครอบครัวผมนะครับผมต้องบอกแซวแม่ตัวเองหน่อยซื้อหวยเดือนเดือนนึงก็เป็นหมื่นนะครับ ก็นะบางงวดนะบางงวดก็ซื้อน้อยนะครับถามว่าถูกไหมก็ไม่ถูกนะครับผมแต่ก็ซื้อนะครับผม เรื่องดวงเป็นสิ่งสำคัญยังไงรู้ไหมครับผมอยากจะเล่าให้ฟังมันมีเรื่องเรื่องนึงที่คนที่เชื่อเรื่องดวงนะครับผมและเอาชีวิตรอดนะครับจากการที่พึ่งดวงนะครับผมแล้วก็ดวงหนุนนำมีเยอะนะครับผมแต่เราเอาเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังนะครับผม มีคนสองคนนะครับผมเข้าไปในร้านดูหมอ ร้านหมอดูดูหมออีกแล้วกู แล้วทั้งสองคนนะครับผมต่างได้คำทำนายที่เหมือนกันคือ เฮ้ยลื้อเนี่ยนะจะรวยเป็นมหาเศรษฐีแน่นอน ทั้งสองคนนี้ mindset แตกต่างกันนะครับความคิดแตกต่างกันนะครับคนแรกเดินออกมาปุ๊บเฮ้ยเราจะรวยแล้วเราเลิกไม่ทำงานออกจากงานไปเลยไม่ทำงาน นอนเฉยๆอยู่ที่บ้าน คนที่สองกลับมาถึงบ้าน ตั้งใจศึกษางานของตัวเองต่อที่ยังค้างอยู่ หาอาชีพเสริมเพิ่ม หาความต่อเนื่องในชีวิตเพิ่ม หาปัจจัยพื้นฐานในการเติบโตเพิ่ม แน่นอนคนทั้งสองคนนั้นแตกต่างกันนิสัยแตกต่างกันแต่เขาเชื่อดวงในมุมมองของเขา คนแรกหลายคนคงรู้แล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเขา เขาออกจากงานไม่มีงานทำ ต้องเป็นคนเร่ร่อนอยู่กลางถนน หรือบางคนก็ไม่ได้มีชีวิตที่ดี คนที่สองเขาพัฒนาต่อยอดงานของเขาเองทำงานของเขาให้เต็มที่เขามีงานเสริมของเขาเพื่อเพิ่มรายได้อีกช่องทางหนึ่ง และเขาเพิ่มพื้นฐานของตัวเองให้ก้าวขึ้นไปข้างหน้าต่อไป เขาก้าวหน้าในอาชีพการงานดวงที่เขาดูไว้มันสามารถหนุนนำเขาได้ โดยการที่เขาตั้งใจจริง ถ้าคุณตั้งใจจริงถ้าน้องตั้งใจจริงพี่เชื่อว่าน้องทำได้ ผมเชื่อว่าคุณทำได้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมป้อมกดติดตามกันแล้วสุดท้ายเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ